안녕하세요 อยู่กับโซนเดิมนะคะ จะไปทะเล เดี๋ยวเรา warp กัน เอาเดี๋ยวเรา warp แล้วก็ไปเจอกันที่ทะเลนะคะ บ๊ายบาย นี่ โซเดินมาจากทางนู้นนะคะ แล้วเราก็จะไปทะเลตรงนู้น ทะดานโซอยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ แต่เราจะไปไหนดีอะ เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนู้นกันค่ะ เอ๊ะ ตรงนี้ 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 นี่ พร้อมที่จะ รองเท้าเป็นทราย ดู ดู และดู อือหือ แน่นอน โดนโอป้าด่าแน่นอน เราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ว้าว เดี๋ยวโซจะอธิบายในคลิปนะคะ ว่าที่นี่คือที่ไหน เพราะก่อนที่โซจะมาโซก็ไม่ได้ดูด้วยนะคะ ว่าที่นี่คือที่ไหน คือจะมาก็มา โหแล้วดู สวยมาก โอ้ มาดูสิ ตอนนี้คือสี่โมงเย็นนะคะทุกคน บรรยากาศดีมาก เพราะแบบคนเกาหลีเขามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ โอ้ยมีเงาโซด้วย โอ้ อืม เดี๋ยวโซจะพาไปเดินเล่นฝั่งนู้นกันนะคะ ตรงนู้นเห็นไหม ไป ไปด้วยกัน อืม นี่ จากตรงนู้นนะคะที่โซเดินมาแล้วก็มาถึงตรงนี้ เราก็จะได้เห็นวิวแบบนี้ อืม แล้วโซก็จะเดินไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วเราค่อยไปฝั่งนู้นกันนะคะ จ้าจันโซเดินมาสุดทางฝั่งท่าเรือแล้วนะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ไม่มีเสียงเดี๋ยวโซบรรยายเอง วันนี้ลมไม่แรงเนาะ แล้วก็ได้มีโอกาสยืนดูพระอาทิตย์ตกด้วย จากชายหาดนะคะ เดินมาถึงตรงนี้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าโซก็ถ่ายวิดีโอมาด้วย ถ่ายรูปมาด้วย แล้วก็ถอดรองเท้าเดินบนพื้นหิน เหมือนกับว่าเป็นที่นวดนะคะ สบายมากๆ เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ แล้วก็มาชมวิวไปด้วยกันนะคะ พอโซกลับมาดูวิดีโอตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่ายืนมออะไร งงมากๆ โม้โม้ คนอะไร โทรมาถึงแล้วนะคะ <laughs> กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ จากข้างหลังตรงนู้นนะ เดินมาถึงตรงเนี้ย สิบนาทีได้ไหมอ่ะ เดินมาคุย ทั้งคุยด้วย ทั้งอะไรด้วย โอ้โห เราจะขึ้นไปตรงนี้กันนะ นี่ ตรงนี้ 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 คนเดียวนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาอีกโซคงจะกลับมานะคะ กับเพื่อนๆ ครอบครัวหรือว่าคนที่เรารัก เพราะว่ามาครั้งนี้เราก็มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว มาเที่ยวถ่ายคลิปวิดีโอ ถ้ามาอีกครั้งก็คงจะมาเดินพักผ่อน แล้วก็เที่ยวให้สบายใจนะคะฝั่งนู้นที่โซกำลังจะเดินไปนะคะ คือยองอิลแดนะคะ เป็นเหมือนศาลากลางน้ำนะคะเพื่อนๆโซกำลังเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของชายหาดนะคะ เมื่อกี้ก็ ไปเล่นน้ำมานิดนึง รองเท้าเปียกนะ ดูดู นี่ อ่ะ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  มา มาเลย ไปดีกว่า ไปดีกว่า ถ้าที่นี่นะคะ มันไม่ติดว่ามันมีโควิดหรือโรคระบาดนะคะโซว่าอากาศที่นี่ดีมากเลย แล้วก็ เนี่ย พอเนี่ยไงมันก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึง เวลาเที่ยวเวลาอะไรอย่างงี้นะคะ ระหว่างที่โซเดินไปอีกฝั่งนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นทะเล ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก โมเทล hotel โรงแรมต่างๆนะคะ อ่ะ โซให้ดูเนาะ นี่ hotel เยอะแยะไปหมดเลย ทุกคนดูสิคะ สวยมาก ทุกคนแบต GoPro หมดนะคะ อ่าจะทันไหมอ่ะ อะไรติดหน้าเนี่ย อะไรติดหน้า อะไรติดหน้า นี่แบต GoPro หมดนะคะ เราก็ใช้โทรศัพท์ถ่าย เดี๋ยวเราเข้าไปตัดต่อเอา โอ้ดูนะคะ นี่คือเกาหลี ที่โพฮังนะคะ โอ้โซอยากเล่น ไอ้เจ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้ามากเลย เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นกันค่ะ ตรงที่เราจะไปถ่ายรูป ทุกคนโซมาถึงแล้วนะคะ ยองอิลแดนะคะ เป็นชื่อสถานที่เนาะ ตรงนี้นะคะ โซจะเข้าไปข้างในแล้วก็ไปดูบรรยากาศกันนะคะ โอเคค่ะ โซก็มาอยู่ด้านในแล้วนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นของเกาหลีนะคะ พอเวลาช่วงหน้าหนาวแล้ว ที่เกาหลีก็จะ มืดเร็วมากนะคะเพื่อนๆ อากาศก็จะเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ โอเค ตอนนี้โซขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็เลยมาเห็นเรือยอชต์ด้วย มีคนเล่นกีตาร์ มีคนร้องเพลงด้วยนะคะ คือมันดีมากๆเลย ท่าดาตอนนี้ก็มาถึงที่ ออดี
영일대.
เขาเรียกว่าศาลาริมน้ำหรือเปล่าอ่ะ อืม 당 신가 태, 태국 모르면 괜찮아요.
네, 네, สวัสดีครับ
คือ สวัสดีค่ะ
어.
ลองดูบรรยากาศกันนะคะ
ตลาดนะคะ ตรงนี้ 어 디예요?
음, 포스코.
คอสโก้นะคะ
음,
มันไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่มันเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะคะ ที่เป็นศูนย์รวมโรงงานนะคะ
여기는 송도 해수욕장.
ฮะ
송도 해수욕장.
당신, 당신도 이거 써요. <laughs>
어, 다 됐어.
아니, 이렇게
이게 송도 해수욕장.
당, 당신 성도 당신도 좋아합 니다.
음, 송도.
당신 이거가, 어, 그리고
음, 얘기해.
이야기해 주세요.
해주세요.
뭐요?
송도 해수욕장.
ซองโดเฮซูยกจังนะคะ
네.
ชายหาดที่ซองโดนะคะ เฮซูยกจังก็คือชายหาดนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้โอป้าเลิกงานแล้วก็คือตากล้องนะคะ ดูตากล้องไหม ดูตากล้อง ดูตากล้อง แม่คือ
한국말로 하세요.
한국말 잘 몰라요.
<laughs> 아는 말만 하세 요.
죄 송합니다.
<laughs> 음,
한국말 잘 몰라요. 죄송합니다.
여기는 한국이 에요.
아, 한국이에요. 몰라요. <laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้โซและโอป้ากำลังจะไปหาของกินอร่อยๆกันนะคะ
배고 파.
배고파서 뭐 먹어요?
뭐 먹고?
โพฮังมีอะไรอร่อยๆบ้างคะ
포항 먹을 거 많아. 회,대, 대게,
มีอะไร ปลาดิบนะคะบ้านเราปลาดิบ
대게,그 다음에 새우,
กุ้ง
어, 해산물 많아.
กุ้ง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 เซลเซล
어,
เซล
새우, 조개,
โอเค
음.
อาหารเกาหลีนะคะพวกนี้จะเป็นอาหารทะเลนะคะ
게 모르고 게?
โอเคไป
어, 게.
ไปกันเลยค่ะ
됐어? 해? 어디가? <laughs>
อืม <coughs> กำลังหาของกินนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังหาร้านอาหารไม่เจอ 당신 뭐 먹고 배고파.
남편도 배고파.
지금 못 찾아요.
어, 이거 안 해?
너무 예뻐요. 여기는 한국 사랑해. <laughs> 어
뭐예요?
อันนี้อะไรคะ หุ่นรูปปั้นไง ไม่รู้เหมือนกัน ที่ถ่ายออกมาไม่ดีก็โทษโอปป้านะคะ <laughs> เพราะโซไม่ได้ถ่ายนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ โซก็ขอตัวไปหาของกินอร่อยๆก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้โซด้วยนะคะ ลากันไปก่อนด้วยภาพสวยๆค่ะ ขอบคุณนะคะ 감사합니다.